ตอนนี้เมื่อเช้าคุณครูให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมคือการวางรองเท้าให้เป็นระเบียบใช่ไหมคะ
ใช่
นักเรียนวางเป็นหรือยังคะ
ใช่
เป็นแล้วเป็นยังเอ่ย
เป็นแล้ว
เป็นแล้วค่ะ การวางรองเท้าในตอนเช้าเราต้องวางยังไงเอ่ยใครรู้บ้าง
ส้นชิดเส้น
อันนี้เป็นหลักการจำหรือว่าเราเข้าใจอยู่แล้ว
เราเข้าใจอยู่แล้ว
ส้นชิดเส้นเมื่อเราวางอย่างนี้ เวลาเราเดินผ่านรู้สึกว่าเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะแต่ถ้าคุณครูเหมยแบบว่า เป็นแบบมาจากไหนไม่รู้อยู่เดินมารองเท้าวางปั้ง เธอว่ารองเท้าคุณจะ วางชิดคู่กันไหมหรือว่ากระจาย
ไม่
ใช่มันจะกระจายเพราะครูบอกว่า รองเท้าคือสมบัติของเรา เรารักตัวเองแบบไหน เราก็ต้องรักสิ่งที่เรา ใช้สิ่งที่เราใช้เสื้อผ้ากางเกงรองเท้ายันชุดชั้นใน ไม่ใช่ใส่เสร็จปุ๊บฉันกลับบ้านปุ๊บถอดปุ๊บม้วนเป็นเลข8วางเดี๋ยวแม่ก็บ่นทำไมไม่เรียบร้อยเลย แล้วเดี๋ยวต้องซักแล้วใส่อีกไหม หรือว่าเราใส่กางเกงในครั้งเดียวทิ้งเลย ครั้งเดียวทิ้งเลยเหรอ ไม่เราต้องซักอีกก็เลยบอกว่าทุกอย่างที่เป็นของเธอตั้งแต่หัวจรดเท้าร่างกายของเธอ มือนิ้วเท้าทุกอย่างดูแลอย่างดี ผมก็ให้เรียบร้อยทุกชั้นครูบอกว่าจัดผมให้เรียบร้อย ดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าให้ตัวเองดูดีตลอดเวลาคุณครูบางทีอาจจะแบบ สอนเยอะมันอาจจะเซอร์ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเธอก็ต้องดูแลตัวเองบางทีครูเหมยแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยครูคะเสื้อครูหลุดค่ะบอกได้ เมื่อเช้าเดี๋ยวกลับมาเรื่องเดิมเมื่อเช้าครูบอกว่า เรามาฝึกการวางรองเท้าที่เราทำอยู่แล้ว ครูก็เลยอยากรู้ว่า ข้อดี ของการวางรองเท้า อย่างเรียบร้อยมีอะไรบ้าง นักเรียนสามารถมาช่วยกันเขียนบนกระดาน เอาแบบไหนดีกว่าครูให้คนละหนึ่งข้อ ข้อดี ของการ วาง รองเท้า ต้องเป็นยังไงด้วยวางรองเท้ายังไง ให้เป็นระเบียบ ข้อดีของการวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ ตอนนี้นักเรียนคิดของตัวเองเลยนะคะ ให้ เป็น ระเบียบ ครูสัมภาษณ์ดีกว่าไหม ถ้าเขียนนี่อาจจะต้องใช้เวลาครูเดินสัมภาษณ์เลยเดี๋ยวครูจะให้ไมค์ส่วนตัว พร้อมไหมเอ่ยพร้อมไหม ทีละคนนะ อันนี้คิดยัง คิดได้ยัง อันนี้เวลาคิดนับ1 ถึง 10ในใจ เอาเกี่ยวกับที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องเดียว ดังไหมเอ่ย คนไหนพร้อมแล้วคนไหนพร้อมแล้ว นี่เดี๋ยวขอคนแรกก่อนอ่ะยืนขึ้นค่ะ โอเคเก่งมากปรบมือค่ะ ห้ามซ้ำนะห้ามซ้ำนะ ต่อไปคนหนึ่งโอเครอนะ
ดูแล้วไม่ขัดใจครับ
ดูแล้วไม่ขัดใจคำว่าไม่ขัดใจแปลว่าอะไร
แบบคนอื่นวางไม่เป็นระเบียบมันแบบขัดใจไงไม่รู้
อ๋อมันเหมือนแบบว่าทำให้เรารู้สึกกระตุกใจว่าทำไมต้องวางแบบนี้ใช่ไหมโอเคเก่งมากค่ะขอบคุณนะคะ ต่อไปค่ะคุณแก้มค่ะ
ฝึกระเบียบวินัยค่ะ
ฝึกระเบียบวินัยให้ใครเอ่ย
ให้ตัวเราเองค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเก่งมากมีคนไหนมีเพิ่มอีกไหม มีป่ะ มีไหม หมดแล้วเหรอฝึกระเบียบวินัยคุณครูถามว่าเมื่อเช้าตอนที่เราเรียงรองเท้า มีใครรู้สึกว่าฉันอยากจะไปยืนหน้าต่อแถวหน้าเพื่อนไหม แบบไม่อยากต่อข้างหลังค่ะไม่อยากตามพี่ๆค่ะฉันอยากไปข้างหน้าแทนอะไรเงี้ยขอสลับที่กับเพื่อนอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าการอะไร การเรียกอะไรการอะไรนะ การแซงคิวแซงคิวเฉยๆถ้าแซงคิวครั้งเดียวเรียกว่าแซงคิวแต่ถ้าทำบ่อยๆมันจะติดนิสัยทำให้เราโตมาอนาคตอาจจะเป็นเด็กที่ ไม่ดี ไม่ดีแบบไหนไม่รู้แต่ว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่า เราเป็นคนที่ไม่เหมือนปกติแล้วเราจะทำตัวแบบว่าถ้าเพื่อนตามระเบียบปุ๊บฉันไม่ใช่แบบนั้นแล้วฉันต้องเป็นให้ได้ที่หนึ่งฉันต้องไปอยู่ข้างหน้าสุดเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ แป๊บนึงค่ะคุณฟุกค่ะว่าไงคะ
ฝึกวินัยในการหยิบและวาง
โอเคดีมากมี มีไหมโอเคค่ะว่า
ดูสะอาดตามากขึ้น
ดูสะอาดตามากขึ้น ใช่ คนที่ดูสะอาดตามากขึ้นคือนี่คุณครูเวลาคุณนั่งใช่ไหมหันไปปุ๊บ เอ๊ะวันนี้เธอวางรองเท้าเป็นยังไงนะ เราจะต้องจัดใหม่ไหมเนี่ยคุณครูต้องคิดตลอดเวลาก็เลยบอกว่าถ้าเราฝึกตั้งแต่ครั้งแรกจะทำให้เราเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากขึ้น ดูแล้วบางคนไม่กล้าตอบ ทุกคนเลยกันนะ คิดได้เปล่า โอเค เราทุกคนมีความเขินในตัวลูกคิดออกไหม เอาลืมไปแล้วอาคิน คิดไม่ออก นี่บางคนบอกว่า ผมเป็นคนไม่ค่อยกล้าตัดสินใจหรือกล้าตอบ แต่ที่จริงพวกเธอสามารถตอบได้ด้วยตัวเอง แน่นอน มา คุณครูไม่ได้อยากจะสอนเธอวางแค่รองเท้าหรอกครูอยากจะสอนเรื่องอื่นด้วย แต่ในเรื่องอื่นในที่เนี้ย เกี่ยวกับการรักษาของ การวางรองเท้าก็เหมือนการรักษาของว่าฉันวางตรงนี้แล้วมันจะ หายยากกว่า บางคนถอดรองเท้าวางชั้นล่างแล้วเดินขึ้นมาเรียนเสร็จปุ๊บเรียนเสร็จรองเท้าอยู่ไหนแล้วก็หา ก็เลยบอกว่าการวางรองเท้าให้เป็นระเบียบทำให้เรารู้สึกว่ารองเท้าเราอะอยู่ปลอดภัยไม่หายแน่นอน มีใครจะพอจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับการวางรองเท้ารวมไปกับเรื่องอื่นได้ไหม ที่ไม่เกี่ยวกับการวางรองเท้า เรื่องอื่นที่อย่างเช่นการใช้ชีวิตของเราอะไรเงี้ย มีป่ะ อาโพดยิ้มแล้วโพดรู้ มีไหมลูก ไม่มีหรอ นี่ครูมีอีกเรื่องหนึ่งมีแน่นอน เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือการลองวางรองเท้าเนี่ยมันเป็นการฝึกระเบียบเราใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องฝึกตัวเองคือ เรื่องอะไรรู้ไหม การเป็นเด็กที่มีมารยาทมีความนอบน้อมและมีความ อะไรลูก ฮะ
ก็สติ
ความกุลสตรีผู้ชายก็เป็นสุภาพบุรุษใช่ไหมคะแล้วบอกว่าอยู่ในห้องเรียนถ้าสมมติว่าวันนี้ครูเหมยมีคำมาหนึ่งคำคำนี้นะ เป็นอาจจะเป็นคำที่แรงมาก ครูเหมยอยากรู้ว่าพวกเธอจะแก้ปัญหาคำนี้หรือเปลี่ยนคำนี้ให้ดูไพเราะได้อย่างไร แป๊บนึงนะ เปลี่ยนคำนะครูเหมยอยากจะแบบ คำนี้เป็นคำที่รู้สึกว่าบางคนรู้สึกว่า มันแรงเกินไป อ่านว่าอะไรคะ
เธอตัวเหม็นว่ะ น่ารังเกียจ
เราคิดว่าเราเคยพูดไหม ไม่เคยแต่บางคนอ่ะ อันเนี้ยครูไม่ได้สื่อถึงว่าเป็นคำพูดที่น่ารัก เธอตัวเหม็นว่ะน่ารังเกียจถ้าแบบปกติก็น่ารังเกียจชิบหายเลยเหม็นก็เหม็นไอ้เพื่อนคนเนี้ยทำไมมันไม่รู้จักดูแลตัวเองเธอว่าเพื่อนรู้ตัวไหม เวลาสมมติเรามีกลิ่นตัวเธอว่าเราตัวเองรู้ไหมว่าเรามีกลิ่น
ไม่รู้
เราจะต้องทำยังไงให้ดีให้เพื่อนรู้สึกว่า เราเป็นการบอกเพื่อนโดยที่ไม่ใช่คำเนี้ย
เราแบบบอกเพื่อนว่าแบบอย่าเพิ่งมาอยู่ใกล้เรานะตอนนี้ เราเหม็นมากเราเลยไม่อยากอยู่ใกล้ชิดกับใคร
อ๋ออันนี้คือกรณีที่รู้ตัวเองใช่ไหมบอกว่าเออฉันไปเล่นกีฬามาฉันตัวเหม็นมากฉันจะต้องเธออย่าเพิ่งมาอยู่ใกล้ฉันนะฉันตัวเหม็นฉันขออยู่คนเดียวก่อน สงสารเธออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นเพื่อนรักของคนนั้น เราจะบอกเพื่อนคนนี้ยังไงดี โดยที่ไม่เสียเพื่อน เราต้องพูดแบบไหนมันครูเหมยเวลาสมมติว่าเธอส่งการบ้านเนี่ยไม่ส่งทำไมไม่ส่งการบ้านน่ะครูให้คนอื่นส่งไปหมดแล้วทำไมเธอไม่ส่งครูต้องทำยังไงดีถึงให้เขารู้สึกว่าอยากส่งการบ้านเธอว่าครูต้องพูดยังไง ไหนลองพูด เนี่ยไม่ส่งการบ้านเลยอีกแล้วทุกวันเลยเนี่ยคนอื่นก็ส่งไปหมดแล้วเนี่ยทำยังไงดีเนี่ยฮะทำไมเธอไม่ส่งครูต้องพูดยังไง หลอกเขายังไงถึงให้เขารู้สึกว่าการส่งการบ้านคือสิ่งที่เขาทำได้ ใครพอบอกได้ไหมครูเผื่อครูจะได้ไปเอาใช้ บางทีครูก็เผลอยังไม่ส่งเงี้ยแต่ก่อนนานาเนี่ยไม่ส่งเลยอะตอนนี้นานาเปลี่ยนแล้วแต่ครูจะต้องพูดยังไงใครรู้บ้าง ไม่ต้องรู้แนะนำครูหน่อยสิ ทำไงดีเอาแบบที่เรารู้สึกว่าที่เราคิด มีไหม ไม่มีหรอ คิดไม่ออกเลยถ้าครูเหมยไปตะโกนหรือพูดไม่เพราะกับเพื่อนเนี้ยเธอว่าเพื่อนอยากส่งการบ้านครูไหม ไม่แล้วครูต้องพูดยังไงดี ต้องพูดแบบไหนเนี่ย พูดยังไงดีบอกมาได้เลยไม่เป็นไรคุณครูจะได้เอามาเรามาคุยแลกเปลี่ยนกันไงเผื่อจะเปลี่ยนคำพูดได้ ครูต้องพูดว่าไงใจเย็นๆเธอส่งการบ้านสิอย่างนี้เหรอหรือต้องเปลี่ยนยังไง นักเรียนทำไมไม่ส่งการบ้านนะคะครูอยากเอาคำว่าทำไมออกครูต้องเปลี่ยนคำไหนดีหรือครูต้องถามกันไหมว่า เพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่ส่ง ดีไหม อย่างเช่นคิวไม่ส่งการบ้านคิวทำไมไม่ส่งการบ้าน เมื่อวานไม่มาเหรอครูพูดอย่างนี้เพราะไหม ครูต้องเปลี่ยนเป็นคิวเมื่อวานหนูมาโรงเรียนไหมคะวันเพราะว่าไม่เห็นการบ้านหนูมาส่งครูเลย แล้วคิวจะกล้าคุยกับครูเหมยไหมอย่างนี้กล้าคุยยัง แต่ครูเหมยว่าคิวไม่ส่งการบ้านมาเนี่ย ทำไมไม่ส่ง ส่งสิ คิวก็หน้าที่ยิ้มแล้วก็หน้าตึงแต่ถ้าครูเหมยใช้เหตุผลเมื่อกี้ครูเหมยใช้เหตุผลปะ เธอก็ต้องมีเหตุผลกับครูครูก็มีเหตุผลกับเธอ สมมติอีกแล้วสมมติแล้ว ครูว้าย เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริง ปูนเปื้อนนะครูลมร้อนแป๊บนึงครูแปลงร่างเป็นนางมารยักษ์ โนะทำไมมันสกปรกอย่างนี้ทำไมไม่เก็บขยะเนี่ยมันเปื้อนอะไรเนี่ยฮะมันแดงอะไรเนี่ยฮะ ทำไมไม่ถูไม่เช็ด คิวเธอว่านุหน้าที่ทำได้อย่างเดียวคือทำอะไร ตกใจแล้วก็ยิ้มแล้วก็ครูครับผมขอไปถูครับแล้วครูรู้เหตุผลไหมว่ามันเปื้อนอะไรแต่ครูอารมณ์ปุ๊บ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 มาเลย ครูต้องเปลี่ยนใหม่ หนูอันนี้เปื้อนอะไรเหรอคะ
เพื่อนทำน้ำหกครับ
ใครน้ำอะไรคะ
น้ำมะม่วงอ่ะ
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ
เปื้อนตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย
เมื่อวานครับ
เมื่อวาน แล้วเมื่อวานเราได้ เมื่อวานเห็นไหมเอ่ยเมื่อวานรอยนี้เมื่อวานเห็นไหม
ไม่เห็นครับ
เห็นตอนไหนคะ
ตอนเช้าครับ
อันนี้ครูเหมยมีเหตุผลมากขึ้นยังค่อยๆฟังยังดีไหมแบบนี้ ดีแต่ครูเหมยอยากรู้ว่า แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะให้มันรอยเปื้อนนี้หายไปอ่ะ อุ๊ยครูเห็นตัวอย่างด้วย ไหนบอกครูหน่อยสิเราต้องทำยังไงดี ไหนหนูบอกหน่อย
น้ำยาล้างห้องน้ำมันจะ
ผ้ามาถูครับ
ผ้ามาถูอันนี้เราจะถูได้ตอนไหนเอ่ยตอนนี้เลยดีไหมหรือว่าหลังเลิกเรียน
หลังเลิกเรียนครับ
หลังเลิกเรียนเห็นไหมคุณถ้าครูใช้เหตุผลอย่างนี้มากขึ้นเธอกล้าคุยกับครูไหม กล้าคุยแสดงว่าคุณต้องเปลี่ยนที่ตัวเองด้วยแล้วก็เธอก็ต้องกล้าที่จะคุยกับครูด้วยและต้องมีเหตุผลตะกี้ที่พูดเนี่ยนุคุยกับครูนะนุไม่ได้แก้ตัวนะตะกี้นุแค่บอกตามที่นุรู้สึกแล้วก็รู้ว่าต้องทำยังไงก็เลยบอกว่าเมื่อคนเรามีปัญหาแก้ปัญหาด้วยการ
พูดจาดี
พูดจาดีๆต่อกัน และเวลาครูเหมยกับหนูนะคะสมมติว่าวันนี้หนูทำผิดมาแบบไม่เรียกว่าร้ายแรงแต่นิดนึงหนูอยากมาบอกครูเหมยหนูก็มาบอกได้ ครูเหมยก็จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้นจะไม่มาหน้าตึงอารมณ์ร้ายใส่เราถ้าเรามีเหตุผลของกันและกัน วันนี้มี แปลงร่างก่อน ทำไมไม่จัดโต๊ะดีๆ จัดการตัวเองเดี๋ยวนี้ โต๊ะเรียงดีหรือยัง นั่งยังไง โต๊ะก็เบี้ยวเก้าอี้ก็เบี้ยวจัดทุกวันเลยไม่เห็นได้เรื่องเลย แปลงร่างปุ๊บ นักเรียนค่ะ วันนี้นักเรียนนั่งเรียบร้อยไหมเอ่ย เรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยยังไงอ่ะ ทำไมดูเพราะอะไรกันรู้สึกว่ามันเรียบร้อย
เพราะว่า เราจัดใหม่ครับ
เราจัดใหม่ ตอนนี้มีใครนั่งเก้าอี้สามขามีไหมคะ รู้จักเก้าอี้สามขาไหมลูกเอนตัวไปข้างหลังแล้วเหลือสองขาเขาเรียกว่าเก้าอี้สองขาโอเคอภัย ตะกี้ครูเหมยตวาดอย่างนั้นเธอว่ารู้สึกเกรงไหมบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงลูก ดี ดีเฟิร์นก็รู้สึกอยากเรียนโฟกก็รู้สึกยิ้มตลอดคาบเลยเพราะว่าครูเหมยดุมาเลยดีไหมไม่ดีครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนตัวเองเธอก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเราจะเป็นการพูดคุยมากขึ้น ไม่ใช่เดี๋ยวนะต้องเปลี่ยนเลยเวลามีปัญหาอะไรพูดคุยกัน และระหว่างเพื่อนกับเพื่อนก็เช่นกันอย่างเช่น เราเพื่อนสนิทกัน คุณโพดกับคุณเติ้ล เพื่อนรักกัน ไอ้นี่ก็ด่าไอ้เตี้ย ไอ้นี่ก็ด่าไอ้อ้วน เพื่อนรักกัน เพื่อนรักกัน ฟังนานๆโพดรู้สึกเสียใจไหม รู้สึกเสียใจป่ะ
รู้สึกครับ
ทำไมถึงรู้สึกครับ
เพื่อนด่า
เอาเพื่อนบอกเพื่อนล้อเล่นนะ
เอ้ยก็เพื่อนล้อ
เพราะอะไรนะ
เพื่อนล้อแล้วไม่ชอบ
แต่เราเคยคุยกับเพื่อนประจำเพื่อนสนิทเราไหม เคยบอกเขาว่าไง
เคยครับ
บอกว่าไงครับ เราบอกเพื่อนว่ายังไงให้เพื่อนไม่ล้อเรา เราได้บอกไหม บอกว่ายังไง
อย่าล้อกันเป็นเพื่อนกัน
แสดงว่าคนไหนอยากมีเพื่อนก็ต้องบอกว่าเธออย่าล้อเราสิมันเป็นปมด้อยเรานะเธออย่าล้อเรา เราแค่รู้สึกว่าเรากินข้าวยังไงมันก็ไม่ปลื้มแค่นั้นเองเธอจะมาล้อเราว่าเราเป็นคนอ้วนคนเตี้ยไม่ได้นะเข้าใจป่ะก็เลยบอกคนเรามีความสวยงามของตัวเอง บางคนสวยหน้าสวยตาสวยทั้งจิตใจแต่ครูเหมยก็สวยนะลูกสวยจริงๆสวยอยู่คนเดียว ไม่รู้คนอื่นมองสวยไม่สวยครูสวยที่สุด ในโลกของครูเหมยทุกคนมีโลกของตัวเองใครจะมองเธอเตี้ยไม่สูงเลยอ้าวก็ได้แค่นี้จะเอาไปบอกให้สูงได้ยังไงอะต่อเหรอต่อบันไดก็ไม่ได้นะก็สูงสวยแค่นี้แหละได้แค่นี้สวยสุดแล้ว แต่เราสามารถสวยเพิ่มด้วยตัวเองได้ไม่ต้องมาบอกว่าถ้าคนไหนเอาดีๆคนไหนที่บูลลี่เรา วิธีง่ายสุดคือถ้าบอกเขาแล้วเขายังบูลลี่อยู่เราก็ใช้วิธีการไหนคะ
บอกครู
บอกครูแล้วเธอว่าคุณจะจัดการนิสัยเขาได้ไหม ไม่ได้วิธีการแก้แค้นที่โหดร้ายที่สุดคือ บอกพ่อแม่เหรอโอ้ย
แย่งคืน
เราต้องไง แกล้งคืน บูลลี่คืนมันจะดีไหม
ไม่ดีครับ
มันเหมือนกันปาก้อนหินใส่ไปเขาก็ปากลับมาวิธีการถ้าเขาปามาปุ๊บเราก็นิ่ง ถ้าปามากๆแล้วก็ระเบิดลงเลยไม่ใช่ถ้าเขาปามากๆแล้วก็แค่นิ่งและไม่คุยกับเขากลายเป็นรู้สึกว่าเขาเป็นธาตุอากาศคนไหนที่ชอบพูดบูลลี่รู้จักพูดบูลลี่ไหม อย่างตอนนี้ครูเหมยก็จะโดนเธอผอมเกินไปเธอทำไมช่วงนี้เธอผอมอันนี้ไม่ได้คำทักทายเขาเรียกการบูลลี่แต่เขารู้สึกว่าเป็นการถามเฉยๆถ้าเรามองในโลกแง่ดีก็แล้วเหมือนใครดูมาตาลดาบ้าง ใครได้ดูมาตาลดาบ้าง ยังไม่เคยดูหรอ เราต้องเข้าไปดูมาตาแล้วล่ะมาตาลดาเป็นคนที่โลกสวยชุ่มลาเวนเดอร์อย่างเช่นวันนี้ครูเหมย เขียนเมื่อกี้ครูเหมยเขียนคำว่าเขียนคำนี้ใช่ไหมครูเหมยคิดได้อุ้ยทำไมครูเหมยต้องสอนคำหยาบให้นักเรียนน่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครูเหมยต้องทำยังไงดีครูเหมยย้อนเวลาได้ไหม ไม่ได้ครูเหมยทำได้อย่างเดียวคืออะไร
ปรับปรุงตัว
แก้ไขแล้วก็บอกนักเรียนว่านี่คือการสอนเฉยๆนะครูเหมยไม่ได้ด่าใครหรือไม่แนะนำใครนะคะอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำงานกลุ่ม งานกลุ่มในที่นี้ เราต้องเป็นคนมองโลกในแง่ดีดี อย่างเช่น วันนี้ฉันสมมติว่ายืมตังค์เพื่อน10 บาท แล้วแม่ให้มาแค่5 บาท แล้วเราต้องทอนเราต้องคืนเพื่อน10 บาทใช่ไหม เราจะใช้วิธีการพูดกับเพื่อนยังไงดี เพื่อให้ว่าพรุ่งนี้เราจะคืนเพื่อนอีก5 บาท โดยที่ที่จริงเรา ตกลงกับเพื่อนเลยว่า วันนี้ฉันจะคืนเธอ10 บาทนะ แต่มันขาดอีก5 บาท เราจะต้องพูดกับเพื่อนยังไงดี ให้รู้สึกว่าก็5 บาทไปก่อนสิพรุ่งนี้อีก5 บาทก็ได้ไหมพูดอย่างนี้เพื่อนอยากให้ยืมไหม ไม่เราต้องเปลี่ยนคำพูด เดี๋ยวคุณครูจะมีหัวข้อที่ รุนแรงระดับหนึ่ง รุนแรงเข้าใจว่ารุนแรงไหม เป็นคำที่รู้สึกว่าบางทีครูยังบอกเธอห้ามพูดนะอะไรเงี้ย แต่เธอวันนี้จะต้องเป็นหัวข้อใหญ่ของเรื่องนี้ในการทำงานกลุ่ม ตอนนี้คุณครูเหลือกี่คนแล้ววันนี้4เหลือ23กลุ่มละ6คน เชิญ ไม่รวมค่ะ เพื่อนไม่มาไม่เป็นไรค่ะ เอาเฉพาะตอนที่อยู่ค่ะ ฉัน ได้ยัง เอาเฉพาะคนที่อยู่วันนี้นะไม่ไอที่ไม่มาไม่ต้องลุกเลย ตอนนี้จัดทีมเลย วันนี้ไม่ได้เป็นการแสดงความคิดเห็นเฉยๆค่ะ อยู่กับกลุ่มใครก็ได้นะคะ นั่งได้เลย ได้เสร็จปุ๊บนะคะ หัวข้อว่า คำพูด แทงใจดำ แทง ใจดำ อ่ะ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่กลุ่มได้ยัง อันนี้รวมยังลุกค่ะลุกค่ะเชิญค่ะ มีหนึ่งกลุ่มที่ มี6 คน ได้กลุ่มละกี่คนได้ที่ครูบอก6 4 24แต่มี23มีกลุ่มหนึ่งมี5 คนค่ะ วันนี้มา24เอ้ย23ได้กลุ่มยัง อันนี้กี่คน1 2 3 4 5 6โอเคครบ1 2 3 4 5
นี่ครูหกเนี่ย
6ทำไมเหลือ3เอา3คนนี้แยก4คนนี้ แยกกลุ่มละคน กระจายเลยเชิญ เหลือ3กลุ่มพอได้ยังเอ่ย
เติมมากลุ่มละคน
สองคนนี้ไปอยู่กลุ่มหนึ่งที่เพื่อนกลุ่มนี้เชิญค่ะ ตอนนี้ได้แล้วแต่ละกลุ่มนั่งลงเป็นกลุ่มและตัวแทนกลุ่มมารับกระดาษไปนะคะ กระดาษแนวนอน ทำงานแนวนอนนะวาดกรอบด้วย สามกลุ่มนะคะ นั่งตามจุดได้เลย